สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
อ๋อไม่ได้เปลี่ยน
นี่ ช่างมาดูละ
ถอดได้ไหมไหน โอ้ยงานเข้าแล้วครับทีนี้
งานเข้าแล้วถอดได้เลยครับ
เดี๋ยวแล้ว
ได้เสีย
เอ๊ะโดนทราตูเกียร์ตู เรื่องอะไร ยี่สิบเอ็ด ตัดแบตก่อน
ไปเสียแล้วอ่ะแซมเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำหรับเสียมิม รถมันก็ต้องซ่อมบ้างแหละ
ได้ยินเสียงนี่แล้วทุบเลย
เอาเจมือสามมาถอดแบต
โอ้ นี่ไง
มันเครื่องแล้ว
อ๋อไม่
อ๋อหายใจ
ไอไม่ออกเลยเหรอ
เออ ไปแล้วไปบ้านเก่าแล้ว
ยัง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  ใช้ได้ใช้ไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ย ซิมิมต้องปวดหัวอีกแล้วครับวันนี้
เดี๋ยวนะ
จะได้เปลี่ยนไดหรือ <laughs> จะได้ซ่อมครับต้องมา
อันนี้ใครใคร
รับชม ฮะ
ใครถอดตัวเนี้ย
เข้าไปละ
เฮ้ยพลาสติกทำไมมันเป็นไง
ต้องมารับชมกันนะครับว่าจะได้เปลี่ยนหรือจะได้ซ่อมหรือจะยังไง
พอยัง ถอดแล้วก็เอาเบอร์ ยี่สิบเอ็ดบ้างนี่
อยู่ไหนล่ะ
หืม
เอาไปดูสิไม่รู้จัก
ฮะ
เข้าไปหาบ้านไปก่อน
เบอร์อะไรวะเนี่ย อีกตัวปะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่
ไม่ดิ ไม่มีเงินราคา
ใช่นี่ตัวตัวนี้
เนี่ยเนี่ย ขาไปเนี่ย
มันต้องมีสองตัวดิแซก
ข้างบนกับข้างล่างเหรอ
นี่ตัวนี้ทางหนึ่งทางทางเกียร์ ทางเกียร์ทางหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย
อืมนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนทางนี้
ไม่ใส่
ตัวหนึ่ง
ฮะ ได้ไหม นั่นแหละ คือ เก้ายี่สิบ เบ็ดดาวสองดุ้นเลยบ่
เดี๋ยว ถอดได้กันครับทุกคน ทุกคนออกมาได้แล้ว แต่มีสาเหตุหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับ แตกครับ
เซมิมครับเคาะแตกเลยครับ
เดี๋ยวมิมครับ
เห็นไหมเจ้าของรถทำเอง
เออ ถ้าคนอื่นนี้ อย่านะอย่านะ
เป็นไรอันนี้เป็นไร ไม่รู้ เอออะไร ไม่รู้ ดึงออกมา ไม่รู้เป็นอะไร
นี่ถอดไดออกมาเรียบร้อย <laughs> ว่าเป็นยังครับว่าเป็นยัง มันซ่อมได้มันซ่อมได้
ผมได้บ่
ซ่อมได้โอ้ยอย่าคิดหนักอย่าคิดหนักเซมิมปวดหัวเลยอีกแล้ว เซมิมปวดหัวอีกแล้ว
โคโคกระทาฮอ เป็นอลูมิเนียม
อืม เนี่ยทุกคน เป็นเบ้าเลย เป็นเบ้าเลย
บางๆเนาะ
อืม
บางโหด
ไปเชื่อมเชื่อมกันเลยเหรอวะ
ฮะ
เชื่อมเชื่อมอ่ะ คอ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 แล้วก็เชื่อม
มันแตก เครื่องที่โยนลง
อ่ะ <laughs> เดี๋ยว ให้ช่างแกะก่อน อืม ถอดออกหมดเลย
อ๋อมันเป็นตูดไอ้นั่นเฉยๆไม่มีปัญหาไปให้น้ำเข้าเนาะ
เกานั่นกูเลย
เออ น้ำอุด
ไอเอ็นยู สีโครม
มันจะหมดแล้วบ่ครับ
ไม่ ไม่เหล็กมันรวม
อ๋อแม่เหล็กรวม นะครับตะตุงมาแล้วครับ มาแล้ว ธนาคารใหญ่ครับ นี่จะเป็นธนาคารใหญ่
ไปไหน
อะไรครับ
ตาตาตาแทนเลยฟรี
ก็ตัวนี้มันหลุด
อ๋อ มันอ๋อ แทงตาฟรี
ได้
อืมตะตุงมาแล้ว
ได้สตาร์ท
เจ้าได้เรื่อยๆได้ก็ปีใหม่
เฮ้ย กูทำการเล่นเล่น
เฮ้ เฮ้มันกลัวไหม
เอา กูถอย
กลัวใจก็ฟลู
ดู กระโดดอ่ะ
เป็น ปีใหม่ เที่ยงขึ้นใหญ่ของตี
ยังเต้นแยง
อ๋ออันนี้เป็นโบ๊ท นี่มันเกาะว่ะคือว่าแซกไปทำฟรี
อยู่ไวนะ
เอาละ เอาเอาเสียง
แตก
ใส่
จำเชียงใส่
เฮ้ยไว้เราเอง
อ๋อ
<laughs> สั่งให้ถอดเอง
ไอ้ดอยเอง โอ้ยจำจำดู
เฮ้ย ตอนนี้ปิดจน
โอ้ย
ไปใส่เนี่ยพากันไปสวยกันนี่หรอ
เนี่ย
ฮะพากันไปใส่เนี่ย
นี่บ้านเราเพิ่มกับมือถ่ายปีไว้ฟัง เกิด
แบบปีอะไรบ้าง
ไม่ได้จะมือเกิด
แกให้รถไง รถบิดกันไว้ดิ ใช่
เอาไป
แน็กไปเอาในชาร์จตุ้มมาใส่ไป ไอ้ของอันนั้นอ่ะเหมือนกันเลยนี่ ของไอ้ ไม่กลัวอันเก่าอ่ะไปเอาไป
เข้ากันนะ
เข้ากันเหมือนกันเลย ไอ้นั่นอ่ะใช้ได้เลย กดได้
วันนี้
นี่นี่เท่ากันดิ เหมือนกันเลยนี่ ไปแซมไปเอาไป
ซ้ำกันเลยบ่
ซ้ำกันเลยไปใส่เลย มันในไอ้หกล้ออ่ะเนาะกระบาลได้ยินไหม
ทำไม
เนี่ยได้สตาร์ทเลยนี่
ของรุ่นนี่ยังล่ะมันคนละรุ่นเลย
หกบีหกหกบีหกบีหกบีจีหกบีดี อันนี้สุดเด็ด
นี่มันแปลงแล้วแปลงใส่ของโอเคซี
อ๋อ ตัวนี้เฮ้ย
ทุกคนก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พอไหม
บ๊ายบายครับ ให้เขาซ่อมก่อน